เอางี้ดีกว่านนท์อยากได้ skin อะไร
skin อิทาจิ
นนท์สามารถเข้าไปในโซนได้ปะ
ได้
และนนท์สามารถจีบสาวได้คนหนึ่งอ่ะผมผมซื้อให้เลย
จริงนะเพื่อน
และแบบไหนที่ที่นนท์ว่าจีบติดอ่ะผมจะให้เพื่อนเป็นคนเป็นคนบอกว่าโอเคที่จะให้หรือเปล่านนท์โอเคไหม
โอเคเราไปโหลด Free Fire ก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวโหลดเสร็จโทรหาผมนะ
ฮัลโหลเพื่อนเราโหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้ว
อ่ะเข้ามาดิเชิญผมมาดิเพื่อนฟังผมนะคือผมจะซื้อนนท์อยากได้ตัวอะไรนะ
อยากได้ชุดเหมือนเพื่อนอ่ะ
ผมจะซื้อให้ได้ถ้าเพื่อนในแชทบอกว่าโอเคทุกคนเป็นเสียงเดียวกันว่าโอเคแบบนี้มึงจีบติดเออโอเคผมซื้อให้
โอเค
ถ้าสมมุติว่าจีบไม่ติดก็ต้องจีบไม่ติดนะผมอยากรู้ว่าความพยายามนนท์จะมีขนาดไหนอ่ะพร้อมไหม
พร้อม
ไปเดทกัน
น้องรับน้องน้องรับน้องรับน้อง
เฮียนนท์มึงต้องทำเสียงใหญ่กว่านี้นะเพื่อนนนท์มานี่ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกอะไรมานี่ไปพูดน้องน้องน้องครับน้อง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 อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเพื่อนไม่ใช่เอาใหม่บอกว่าฮัลโหลเธอฮัลโหลเธออย่างนี้สิ
เธอเธอ
ไม่ได้ด่าลุงหนูด่าพ่อลุงอ่ะ
เธอ
อะไรเนาะ
เธอมากับเราหน่อยเธอ
นนท์นนท์เขาด่ากันอยู่
เธอสนใจเป็นแฟนกับเราหนึ่งวันไหมเติมเพชรให้
เป็นแฟนเหรอ
เดี๋ยวเราเติมเพชรให้เธอหนึ่งพันเพชร ได้ไหมเธอได้ไหมเธอ
คนมันเยอะทำไมมันบั๊กอ่ะ
ตอบตกลงพี่เป็นแฟนกับพี่สาว
มึงอย่าเห่าดิพวกมึง
โอนเพชรหนูด้วยค่ะ
นนท์มึงไล่มึงไปไล่ด่ามันทำไมอ่ะนนท์เขาด่ากันอยู่อะไรของมึงเนี่ยมาถูกคนด้วยนะไอ้เหี้ย
งั้นเธอ add add เพื่อนกับกับเรามาแล้วแล้วแล้วพวกเราไปไปคุยกัน
พูดใหม่พูดใหม่สิ
กัน ล็อบบี้นะ
มานี่มานี่
เธอไปคุยกับเราหน้าล็อบบี้นะเธอ ไปคุยกับเราหน้าล็อบบี้อ่ะเดี๋ยวผมเติมเพชรให้หนึ่งพันผมมีเงินอยู่
โอ้โห
โห
ไอ้ป่าด้วยไอ้เหี้ย
พี่ถามผัวพี่ก่อน
ว้าว
พี่พี่พี่
ด่า ไอ้เหี้ย ถามถูกตัวอีกอีดอก
แค่แค่หนึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าผมผมจะเอาแบบไปแค่แค่แบบผมมีภารกิจต้องทำครับพี่
โอ้ภารกิจอะไรน้อง
เฮ้ยนนท์นนท์ผัวเขา
ถ้าผมทำอะไร
เฮ้ยไอ้นนท์ไอ้นนท์ผัวผัวเขายืนอยู่มึงไม่เห็นหรอ อะไรของมึงเนี่ยเพื่อนมึงดูด้วยดิใครมีผัวใครมีผัวไม่มีผัวมึงดูด้วย
เธอเธอเธอได้ยินไหมเธอ
มีอะไร
เดี๋ยวนะ เธอได้ยินไหมเธอ เอ้ย ได้ยินเราไหมเดี๋ยวเราเติมเพชรให้เธอ
แม่
นะ
ไม่เอาพี่มีตังเติม
เธอเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเป็นแฟนกับเราหนึ่งชั่วโมงได้ไหมเดี๋ยวเราเอาเพชรให้เธอ คนคนนี้เขาจะให้เพชรเราแล้วเราก็จะให้เธอ
เออเอาว่าไป
เป็นแฟนกับเราหนึ่งชั่วโมงนะ
เออว่าไป ว่าไปเพื่อน
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งบินกลับมาก่อน
ว่าไปเพื่อนนนท์
นะเธอ
ว่าไปเพื่อนนี่แหละ
งั้นไปคุยกันหน้าล็อบบี้นะเดี๋ยวเรา
กูกู
add เธอไป
อืมกูเชื่อแล้วว่ามึงไม่เคยมีมีแฟนจริงๆอ่ะเออ
เธอเธอ เธอไม่ค่อยได้เติมเกม เราเติมให้หนึ่งพันเธอเอาไปสุ่มชุดอะไรก็ได้เลย
อะไรไอ้นนท์นี่คือวิธีการจีบสาวมึงเหรอเนี่ยผ่านไหมเนี่ยเพื่อนมันไม่ผ่านไหมเนี่ย
เธออยากได้ชุดอะไรเป็นพิเศษไหม
ฮะ อืมนาน
แค่หนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะไม่งั้นก็สิบสิบนาทีก็ได้
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปดู TikTok ต่อแล้ว
โอ้เสียนนท์เอาไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนเซิร์ฟเพื่อน
ไอ้นี้มันดูแบบนี้
เยอะ เสียวะ กูต้อง train นะเดี๋ยวกู train นะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ฮัลโหลนนท์ได้ยินนนท์ได้ยินไหมได้ยินไหมเนี่ยเพื่อน
ได้ยินเพื่อนสุ่มสุ่มแชทเลยแล้วก็หา
นนท์ นนท์ฟังนนท์ถ้านนท์วิ่งเข้าไปแบบเนี้ยมันไม่มีใครคุยด้วยหรอกนั่นมันคือสไตล์นนท์ใช่ไหมเธอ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 เป็นแฟนกับเราได้ไหมเธอเธอเดี๋ยวผมเราเติมเพชรให้หนึ่งพันเพชร
ฮะ อืม
เพื่อนเอาใหม่เพื่อนใส่หัวกันเต็มเลยเพื่อนบอกอะไรวะเนี่ยเพื่อนใส่หัวเต็มนนท์ต้องมีมุกต้อง
เคเคเค
ผู้ผู้หญิงเขาชอบคนตลกเว้ยเพื่อนเขาไม่ได้หวังเงินกับเราอยู่แล้ว
เค แล้วเพื่อนจะให้เราพูดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้นนท์ก็ต้องมีลูกเล่นของนนท์ผมมีลูกเล่นของผมผมยังมีลูกเล่นของผมเลยคือนนท์นนท์ไม่ได้นนท์ไม่ได้หวังไม่ได้หวังหรอกนนท์หวังชุดนะดิใช่ไหม
กดกดกด ใช่
โอ้โห มันจะหาเมียให้เพื่อนเหรอโอเคโอเคเพื่อนเอาใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเพื่อนเอาใหม่เว้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เธอเธอเธอได้ยินเราไหม
ได้ยินไง
เธอใส่ชุดสวยจังล่ะ
เอา
โอเคไหม เธอ เปิดไมค์หน่อยเธอไปคุยกันหน้าล็อบบี้นะ
นี่คือการจีบของเพื่อนกูเหรอวะเนี่ย
ให้เธอออกเลยเธอ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นเรื่องมึง
เธอจะมาเป็นแฟนกับเราสิบนาทีได้ไหม
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะเติมเพชรให้เธอหนึ่งพันเพชรเธอจะเอาไหม
โอเคได้ สัญญานะจะไม่
สัญญานะ
ฮะ
เป็นแฟนกันแล้วนะแล้วแป๊บนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาหาเดี๋ยวเราไปออกไปเติมเพชรก่อน
ฮัลโหลเพื่อนได้ยินผมไหม
ได้ยินเพื่อนผ่านไหม
เดี๋ยวผมเปิดโหวตดีกว่าผ่านไม่ผ่านเพื่อนอยู่ที่พวกมึง
แล้วแป๊บเดี๋ยวเราไปดูในไลฟ์
โอเคเอกเป็นเอกฉันท์ รู้เรื่องยังไม่ได้จีบเลยจีบอะไรอ่ะคือได้มาแล้วยังไม่ได้จีบเลยกูงงเป็นเอกฉันท์เพื่อนไม่ผ่านรอบแรกไม่ผ่าน รีบเกินหวังเจ้าชุดซาสึเกะอ่ะเจ้าให้ได้อ่ะชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย คือมาจะเอาให้ได้อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
เธอเธอถ้าเธออยากอยากได้เพชรเมื่อไหร่ก็บอกเรานะ แต่แต่เราอะตกหลุมครั้งหนึ่งเจ็บมากเลย แต่เราดีใจชาวตกหลุมรักเธอนะ
ลุม
ยังไงล่ะ รอเราแป๊บหนึ่งนะเราไปเติมความรักก่อน
ว้าวหวานเจี๊ยบ เขาอยากคุยกับเพื่อนหรือเปล่าทำไมผมไม่เห็นได้ยินเสียงเขาเลยเขาอยากคุยกับนนท์จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เธออยากคุยกับเราจริงไหม
อืมนนท์ยังคุยคนเดียวอยู่เลยเนี่ย
เธอเปิดไมค์ได้ไหม
เออเปิดไมค์หน่อย
แต่เมื่อวันนี้เราเป็นไข้
แค่อะไรวะเพื่อน
เพราะเราเป็นไข้ที่ชน คนที่ใช่
เพื่อนเปลี่ยนคนไหมเพื่อนถ้าเปลี่ยนคนจะได้เตะออกเพื่อนเปลี่ยนคนไหมเขาไม่เปิดไมค์คุยกับเพื่อนเลยเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนพอพอพอเพื่อน ไม่คุยกับเราเลย เพื่อนได้ยินไหม
ได้ยินว่าใครที่ชอนคนที่ใช่
โอ้ ว้าวว้าวเฮ้ยเท่จัดอะ
มาจีบนนท์มาจีบสาวเพื่อนโอเค
เธอ เราเป็นไข้อ่ะ
เอ๊ะใครอะไรอีกแล้วเพื่อน
เธอรู้ไหมไข้อะไร
มึงรีบยิงมุกจังวะ ไข้หวัดนก
ไข้ที่ชน คนที่ใช่
ไม่เขาก็บอกอยู่เขาเป็นไข้หวัดนก นนท์ไปหน้าล็อบบี้
ซึ่งทำยังไงให้ผ่านเหรอ
ฟังผมฟังผมนะมันไม่ยากเลยเว้ยถ้านนท์ไปปุ๊บแล้วเขาไม่คุยด้วยนนท์ก็เปลี่ยนคนใหม่นนท์จะไปยืนซ้ำๆทำไมอ่ะ
โอเค
เออมันแป๊บเดียวไว้เพื่อน
มันไม่มีใครเปิดไมค์เลยนะ
นั่นแหละแล้วก็หาคนที่เปิดไมค์สิคนที่คุยกับเราได้สิ เฮ้ยเพื่อนใจเย็น
อีดำ
ว้ากูก็ดำดีดีดีกูกระทืบไอสัตว์
อีดำ
ไง กูก็ดำ
เธอได้ยินเราไหมเธอ ถ้าได้ยินก็พิมพ์นะเธอตามเรามาหน่อยสิ ตามมานี่
เฮ้ยเฮ้ยตามมานี่
นี่เธอ เธอ
เฮ้ยนนท์ผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
เราชอบเธอ
เฮ้ยนนท์เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนผู้ผู้ชายเฮ้ยนนท์ผู้ชาย
เข้ามาแล้วนายเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกไปคุยกันหน้าเวที
ไอ้กิตติศักดิ์เนี่ยนนท์นนท์ผู้ชายเนี่ย
ฮัลโหลนายเราเป็นไข้อ่ะนาย
เพื่อนอ่านอ่านชื่อเขาก่อน
มาไหม
เฮ้ย มึงดูชื่อเขาก่อน กิตติศักดิ์เนี่ย
โอ้เพื่อน
ไม่ติดเหรอ
ขอคำคมหน่อยเพื่อนขอคำคมหน่อย
นนท์ที่นนท์จีบเมื่อกี้ผู้ชายนั่นน่ะ
อือฮึใช่ไงงั้นไปแต่งตัวหล่อๆก่อน
ถูตัวนี้แหละแต่งชุดเนี้ยสาวก็แล
ไม่แล
อ่ะไปไปไปแต่งตัวมาอ่ะผมรอ
กดเลยนะเพื่อน
เลื้อนกว่าเดิมอีกแต่งตัวเลื้อนกว่าเดิมอีกไอ้เฮ้ย
นายครับนายครับ
นายครับอะไรอ่ะเพื่อน
ไปคุยหน้าล็อบบี้กับเราหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ว่าไงนะเพื่อน
ไอ้เสียงใหญ่กว่าพ่อกูอีก
เราชอบนายอ่ะนายชอบเรามาเป็นแฟนกับเราได้ไหมแค่แค่สิบนาทีได้ไหม
โอเคได้เพื่อน
งั้นเดี๋ยว add เพื่อนจะคุยกันหน้าล็อบบี้นะ
โอเคครับ
แต่เมื่อวานเราเป็นไข้อ่ะ
เป็นไข้อะไรครับ
นนยา
ไปที่ชนคนที่ใช่
ใช่แล้ว ที่บ้านเราอ่ะมีมีหลุมกับดักแต่เราตกอ่ะตกหลุมรักนายอ่ะ
โอ้ยนนเอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวไปคุยกันหน้าล็อบบี้นะ
ได้ครับเพื่อน
ฮัลโหลนายเรารักนายนะ
เฮ้ย
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนมาหาเราที่ห้องดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย
ได้
จ้าโอ้ยา
งั้นเธอมาเป็นแฟนกับเรานะ
เป็นแฟนแล้วเหรอเพื่อน
เป็นเป็นแบบผู้ชายก็ผู้ชายอ่ะ
เอาจริงเหรอครับ
อ่ะ
โอเคครับ
อย่าขึ้นแรงเดี๋ยวผมช่วยเอง
อุ้ยนี่เพื่อนจะแบกเราเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันเป็นแฟนกันแล้วครับ
อุ้ยเป็นแฟนแล้วเหรอเพื่อน
ใช่เลย
ไอ้นี่มันยังพูดเพื่อนอยู่เลย
แต่ผมยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะเพื่อน
เออ
แล้วแล้วคุณจะตกลงไหมล่ะ
เออ
สิบนาทีนะ
เป็นแฟนแค่สิบนาทีเหรอครับ
ใช่
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมมานะ
ไปไหนอะเพื่อนสิบนาทีเป็นแฟนอยู่เนี่ย
โอเคครับ
คือมันหวังชุดจริงๆเว้ยเพื่อนเอ้ย ไอ้สัส ว่าไงนะเพื่อน
เพื่อนผ่านไหมถามคนในไลฟ์หน่อย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเพื่อนดีกว่าว่าผ่านไม่ผ่านเพื่อนผลโหวตอยู่ที่พวกมึงว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เริ่ม โอ้ย ไอ้นนท์มันจะลองไหมเนี่ยเพื่อน
เพื่อนผ่านไหมเพื่อน
ไม่ผ่านเพื่อนไม่ผ่านผลสรุปออกมาไม่ผ่าน มึงไปแก่ไหมเนี่ย
ละเธอชื่ออะไรหรอ ถ้าถ้าเธอเปิดไมค์ไม่ได้ก็พิมพ์ก็ได้นะ
เอ้ยเขาไปแล้วนนท์
ถ้าถ้าเธอเปิดไมค์ไม่ได้ก็พิมพ์ก็ได้นะ เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตุปูครับ
อ๋อเธออายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุสองขวบ
อ๋อเราชื่อนนท์นะอายุให้เธอเดาละกัน
ไอ้เ
อายุเท่าไหร่
สามขวบ
ใช่แล้วเธอกินข้าวอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อืม
โอเค เธอชอบเราไหม
ไม่ชอบ
โอ้
แต่เราชอบเธอนะ
ก็เขาไม่ชอบโอ้ยเพื่อนเอ้ย
เธอถ้าเธอแบบเป็นแฟนเราเราจะเปย์เธอทุกอย่างเลยถ้าเธออยากได้อะไรอ่ะ
ว่าไปเพื่อนไม่เอา
เราเราทำงานแล้วเราเราเรามีเงิน
เออ
เธอเธออยากได้อะไรเราจะเติมให้เลย
เราไม่อยากได้อะไร
เรื่องมึง เออไม่เอาก็เรื่องมึงกูไม่ได้ถามแล้ว ก็เธอชื่อเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
นี่เด็กเฮียนี่ใครเนี่ย
มึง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 ด่าเพื่อนกูอะไรอีดอกมึงว่าเพื่อนกูอะไรนะอีสัตว์ฮะ
อะไรเฮียใครด่าเพื่อน
เป็นเป็นอะไรอีดอกมึงเมื่อกี้มึงมึงมึงเมื่อกี้มึงบอกเพื่อนกูว่าอะไรนะอีสัตว์อีเด็กเฮียนี่ใครแล้วเป็น เพื่อนกูเดินมาถามดีๆป่ะฮะ เพื่อนกูเดินมาถามดีๆไหม แม่งอีสัตว์บอกเด็กเฮียนี่ใครมึงได้ยินไหมกูก็ได้ยิน ไอ้เฮีย
เออ
รับอะไรดีครับ
เอาแล้
เราอยากรู้ว่าเธอชื่ออะไร
ว
อะไรนะรับอะไรดีนะวันนี้เปิดร้านใหม่เลยจ้า
ไม่ใช่เราอยากรู้ว่าเธอชื่ออะไร
ลูกค้าเหรอแม่ค้าชื่อตามชื่อไอ้ Free Fire เลย
แม่ค้าอายุเท่าไหร่ครับ
สิบปีสิบปีแล้ว
เธอถ้าเราเป็นไข้เธอมียาให้ขายไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เรามี
เออเออ
แต่ถ้าเราไม่ใช่ไข้อย่างนั้นล่ะแต่เราเป็นไข้ที่ชน
แต่เธอต้องเป็นใครที่ไม่ชวนสิ
ไม่แต่เราจะเป็นไข้ที่ชนเธอนั้นคือคนที่ใช่
จริง
เจ๋อ ว่าแย่
เธอ เธอช่วยเป็นแฟนเราสิบนาทีได้ไหม
คงเป็นไปไม่ได้หรอกแฟนเราอยู่นี่
นนท์พอนนท์มีผัวแล้วทำไมมีผัวไม่บอกเพื่อนผมตั้งแต่แรกอ่ะไอ้นนท์ไปมีผัวตั้งนานแล้วมึงก็ยืนคุยอยู่ตั้งนานเนาะ
เพื่อนเพื่อนลีลีก่อนเพื่อนลีก่อน
ไอ้นนท์นนท์นนท์ผมขอผมขอไอ้ตัวเหลืองอันนึงที่มันที่มันด่านนท์อะไว้เด็กเฮี้ยนี่ใครอะ ไหนคนไหนวะ
ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนตัวนี้
ใช่เหรอนนท์
โอ้ยนับพันจะไกล
เนี่ย
อิสระ
เฮ้ยนนท์นนท์
เสียงเสียงมันจำได้เลย
เฮ้ย
ไม่ได้เจอ
เหมือนสวยไอ้ดอก เฮ้ย
โอ้ยอีควายเพ้ออะไรก่อน
เพอเพอพ่อมึงไอ้อีดอกมึงมึงด่าน้องกูทำเฮียอะไร
ใครด่า
มึงอะ
มึงเสือกไม่มีบท
แล้วเป็นไปแหละเป็นไปแหละไอ้สัตว์และเด็กเด็กเดินเด็กเดินมาทักมึงไม่ได้เหรอมึงมาด่าว่าอีเด็กเฮียนี่ใครมึงเอ๋อปะเนี่ยมึงเอ๋อเปล่า
ห่วย มึงไม่ต้องเสือกมึงไม่ต้อง
มึงเอ๋อปะเนี่ย
ไอ้ควายช้างตกมันไอ้ควาย
มึงเอ๋อปะเนี่ยไอ้เฮียดึงดึงดึงหัวจนหลอนนะไอ้ควายมึงอะ
จิกจิกโป้งนี่ไง
มึงเอากระโปรงมาใส่เถอะไอ้ควาย
กูอยากใส่กระโปรงไปอะ
แล้วของมึงไอ้ควาย
มึงเอ๋อปะเนี่ยไอ้ควาย
มึงบอก
ไอเด็กเดินมาทักมึงมึงบอกว่าเด็กเฮียนี่ใครอ่ะมึงเอ๋อปะเนี่ย
ไม่ต้องเสือกมึงไม่มีบทไอ้ควายมึงมาเสือกเคียอะไรก่อน
เอาน้องกู
เอ้าก็เรื่องของมึงปะแล้วมึงมาเสือกอะไร
เอ้า เฮ้ยน้องกู
ไอ้เหี้ยกระเทยดูเสียงมันดิกระเทยโมโหอ่ะ
เออ
ว้ายแต่แล้ว กระเทยอ่ะเออกระเทยอ่ะ
น่ะ คือชีวิตมึงมึงมึงพูดได้แค่เนี้ยคือมึงพูดได้แค่เนี้ย
ควาย เออกระเทยดิ้นกระเทยดิ้นอ่ะเออตายแล้ว
เดี๋ยวขี้บนหัวมึงจะไหลมากูกลัว
เอออีควายขี้ติดหัวขี้
ไอ้หน้าขี้
เอาออกเลย
เฮียเถียงไปก็ไม่ชนะเพื่อนเถียงทำไม เฮ้ยนนท์แล้วมึงไม่อยู่ช่วยกูอ่ะ
ก็ออกไปดูไลฟ์นายอ่ะ
เอาอีกแล้วมันไม่ใช่เรื่องของกูอีกแล้วแต่กูโดนด่าอีกแล้วไม่ไอ้นนท์ถูกคนไหมเนี่ยผมด่าถูกคนไหมเนี่ย
ถูก
โอเคนนท์ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้แล้วใช่ไหมเพื่อน
ไม่นะ
โอ้ยขอเหอะ
โอเค
เออถือว่าได้พยายามแล้วภารกิจนี้ไม่ผ่านแล้วกันเฮ้ยไอ้นนท์เพื่อนบอกผิดคน แป๊บนึงนะเพื่อน กางเกงขายาวเสื้อเหลือง ไอ้เหี้ยนนท์